Step back that oh that oh that bar 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ GOT The Beat นะครับที่โบอานะครับหนึ่งในสมาชิกของวง GOT The Beat นั้นได้มีการออกมาเปิดใจถึงประเด็นเกี่ยวกับการโปรโมทแบบกลุ่มในโปรเจกต์ครั้งนี้นะครับซึ่งโบอานั้นนะครับได้มีการออกมาเปิดเผยความรู้สึกของเธอถึงความยากลำบากในการทำกิจกรรมในการโปรโมทของยูนิตพิเศษ GOT The Beat จากโปรเจกต์ Girls On Top ของ เอส เอ็ม Entertainment นั่นเอง โบอานะครับได้เป็นแขกรับเชิญในรายการ Seoul Check In นะครับของอีฮิโอรินะครับแล้วก็ได้มีการพูดถึงเรื่องราวนี้ในรายการนี้ด้วย โดยอีโยรินะครับที่เป็นพิธีกรของรายการนั้นได้มีการพูดคุยกับโบอานะครับบอกว่าเธอนั้นเนี่ยได้ดูการแสดงของ GOT The Beat กันเนี่ยหลายครั้งมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าชื่นชอบมากๆ ทุกคนในวงนั้นทำได้ดีมากๆเลยนะครับหลังจากที่โบอาได้ยินเนี่ยโบอาก็เลยมีการตอบกลับไปว่านี่เป็นครั้งแรกเลยสำหรับโบอาที่เธอนั้นเนี่ยจะได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปเพราะว่าในตอนแรกนั้นเนี่ยโบอาก็เดบิวต์มาในฐานะของศิลปินเดี่ยว แล้วก็ลุยงานคนเดียวมาโดยตลอดนะครับโบอาเนี่ยได้มีการบอกเอาไว้อีกว่าปัญหาเนี่ยมีมากมายเลยในการฟอร์มวงครั้งนี้ ที่สำคัญนั้นโบอาเนี่ยเธอไม่เคยเต้นแบบขยับตำแหน่งหรือว่าสลับตำแหน่งกันมาก่อนทำให้การวาง blocking ต่างๆสำหรับโบอาเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆ เพราะโดยปกติแล้วนะครับในฐานะของศิลปินเดี่ยวเนี่ยโบอาก็จะได้ยืน center อยู่ตลอดเลย แล้วก็มีแดนเซอร์เนี่ยที่คอยขยับสับเปลี่ยน blocking ไปนะครับแต่ว่ามาฟอร์มเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปนั้นเนี่ยจะต้องมีการสลับ blocking กันอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้แต่ละคนนั้นเนี่ยได้มายืนท่อน center นะครับโบอาเนี่ยเธอก็เลยรู้สึกว่าในการเต้นแบบนี้นั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ยากแล้วก็ท้าทายสำหรับเธอมากๆในฐานะของศิลปินเดี่ยว แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับหลังจากที่รายการนี้ on air ออกไปเนี่ยแฟนๆก็เข้ามาพูดถึงกันนะครับว่าโบอานั้นเธอมีการปรับตัวที่ดีมากๆ มีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับตัวเนี่ยที่ดีมากๆเลยเข้ากับน้องๆในวงได้ดี แถมการวางตัวของโบอานั้นเนี่ยก็ดูเป็นพี่สาวที่น่าอบอุ่นมากกว่าเป็นครู หรือว่าเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงกว่านะครับทำให้บรรยากาศในวงขณะที่อยู่ด้วยกันนั้นเนี่ยดูไม่อึดอัดแล้วก็ดูไม่บึ้งตึงใส่กัน ดูเป็นเหมือนวงพี่สาวน้องสาวที่อยู่ร่วมกัน และพร้อมที่จะทำกิจกรรมด้วยกันมากกว่าแฟนๆบางคนนะครับก็บอกว่าอยากให้ GOT The Beat นั้นเนี่ยได้โชว์มากกว่านี้ เพราะว่าการโปรโมทจาก เอส เอ็ม นั้นที่ให้มามันน้อยมากๆ ทั้งๆที่ผลตอบรับจากแฟนๆเนี่ยดีมากๆเลยสำหรับเพลง Step Back นะครับอยากให้ เอส เอ็ม นั้นเนี่ยได้มี stage พิเศษให้สาวๆได้ขึ้นโชว์อีกมากกว่านี้ บางคนก็บอกว่าในฐานะของศิลปินเดี่ยวเธอจะต้องปรับตัวอย่างมากแน่นอน เพื่อให้เข้ากับสมาชิกที่มาจากวงเกิร์ลกรุ๊ปคนอื่นๆที่ชินกับการสลับ blocking ได้ แต่เมื่อดูโดยรวมแล้วโบอาทำได้ดีมากๆเลย นี่แหละคือความสามารถและประสบการณ์ที่สั่งสมมาตั้งแต่เดบิวต์ของเธอในวงการ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีแฟนๆบางส่วนนะครับที่บอกว่าในเรื่องของเนื้อเพลงนั้นฉันขอมองข้ามไปละกัน แต่ว่าในเรื่องของความสามารถของสาวๆในวงนั้นรวมถึงโบอาฉันไม่สามารถมองข้ามได้เลย และนี่ถือว่าเป็นการเปิดเผยความรู้สึกของโบอากับการที่อยู่ในฐานะของศิลปินกลุ่ม เธอทำได้ดีและยอดเยี่ยมม มากๆ นี่ก็เป็นความรู้สึกจากแฟนๆนะครับความคิดเห็นจากแฟนๆบางส่วนที่ได้ออกมาพูดถึงการหลังจากที่โบอานั้นได้ออกมาเปิดใจถึงความรู้สึกแล้วก็ความลำบากของเธอในฐานะของศิลปินจากวงเกิร์ลกรุ๊ป GOT The Beat นะครับอย่างที่รู้ๆกันว่าเธอเดบิวต์มาในฐานะของศิลปินเดี่ยวตั้งแต่แรกนะครับแต่พอมาฟอร์มวงในโปรเจกต์พิเศษ Girl on Top กับวง GOT The Beat เนี่ยโบอาก็ต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสมาชิกคนอื่นๆ และแน่นอนนะครับว่าการยืนเซนเตอร์ตลอดเวลานั้นเนี่ยไม่สามารถเป็นไปได้ในวงเกิร์ลกรุ๊ปดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีการสลับสับเปลี่ยน blocking กัน อาจจะทำให้โบอานะครับที่ยืนเซนเตอร์มาตลอดตั้งแต่เดบิวต์เนี่ยรู้สึกสับสนแล้วก็รู้สึกงงนะครับกับการที่จะต้องขยับ blocking ไปไปมามาอาจจะมีบางครั้งที่ทำพลาดไปบ้างในตอนซ้อม อาจจะสร้างความกดดันให้กับโบอาเนี่ยไม่น้อยเลย แต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับในโชว์ของ GOT The Beat เพลง Step Back นั้นเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในคอนเสิร์ตจาก เอส เอ็ม Town นะครับหรือว่าใน Performance Video ที่ปล่อยลงมาใน YouTube รวมไปถึงที่ขึ้น stage พิเศษในรายการ M Countdown โบอาและก็สมาชิกคนอื่นๆในวงเนี่ยก็แสดงออกมาได้ดีมากๆ เหมือนกับว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เดบิวต์ร่วมกันมาอย่างยาวนานเลยนะครับยังไงใครที่เป็นแฟนคลับของโบอาแล้วก็ติดตามวง GOT The Beat มาเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับว่าการแสดงของสาวๆนั้นเป็นยังไงกันบ้าง การแสดงของโบอานั้นเป็นยังไงกันบ้างมาคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่อง OMK KPOP ของเราไว้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ 안녕.